ผมนะโจคอมมานโดนะครับนะครับ เจ้าของแบรนด์คอมมานโดนะครับเจ้าของเหยื่อยางคอมมานโดวันนี้นะครับนะผมก็จะมีเหยื่อนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนะหลายแบบนะครับ เอามาดูนะครับ แบบแรกนะครับ ตัวนี้นะครับจะวางขายเร็วๆนี้นะครับ ตัวนี้นะคอมมานโด Crocodile ครับ ตัวนี้นะครับ action เลื้อยนะครับ ตัวนี้ action เลื้อย นะครับ จะวางขายนะครับ Crocodile จะมี 2 แบบ นะครับ แบบนี้นะครับ เงาวุ้งวิ้งนะครับนะครับ แล้วก็ จะมีนะครับตัวนี้ครับตัวยอดนิยม นะครับ ตัวสร้างชื่อเลยครับสุดติ่งครับ ตัวนี้ ชื่อสมชื่อจริงๆครับสุดติ่งนะครับ วันนี้มา test ก็น้องๆก็โดนกันไปหลายคนนะครับนะไซส์สวยๆนะครับ สุดติ่งเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับ นะครับตัวนี้นะครับจิลิตครับตัวนี้ลายปิกาจูนะครับตอนนี้ก็ขายดีเลยทีเดียวนะครับจิลิตนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะตีไม่ออกนะครับ มันขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆใช้สาย ผมใช้คู่กับสาย P2 นะครับของนะครับมารุโกะนะครับนะใช้ดีตีไกลนะครับ น้ำหนักดีตีไกลแน่นอนครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะตีไม่ออกครับ ตีออกแน่นอนครับนะถ้าใช้สายคู่กับสายมาริโกะนะครับ ตัวนี้ ราคานะครับอยู่ที่ตัวละ 100 บาทนะครับ ตัว 100 บาทนะครับ เพื่อนๆสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับทั่วประเทศมีขายหมดนะครับนะกรุงเทพและปริมณฑลหาซื้อได้ที่ร้านราชาเหยื่อปลอมกระสุบโทนนะครับเข้าไปเลือกนะครับ ไปเลือกดูกันได้นะครับนะตัวนี้นะครับยางนุ่มครับเคลือบเงานะครับ เคลือบเงาวิ่งเลยครับ เงาสวยเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เราเคลือบเงาครับเงา US นะครับตัวนี้ นะครับจะเงามากนะครับ ให้เพื่อนๆไปหาซื้อได้นะครับ ตอนนี้นะครับนะที่นะครับมาแรงเลยทีเดียวนะครับนะใครไม่มีก็สนใจก็ไปที่ร้านราชาเหยื่อปลอมกระสุบโทนได้นะครับ อยู่ที่ศาลายานะครับนะเส้นไปบางเลนนะครับนะให้เพื่อนๆไปหาซื้อได้นะครับนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวเย็นๆก็มาชมผลงานกันอีกทีหนึ่งครับกับคอมมานโดว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้สวัสดีครับ